แม่ป้าปวดแขนจ้ะแล้วต่ำหลายเมื่อวานนะเราเลยปวดแขน เราเลยได้ต่ำให้เรา กำลังเฮ็ดเครื่องข้าวสากแม่บอกแม่ป้า
อืม แล้วห่อบัดเนี่ยมื้อนี้วานนี่เตรียม
นี่ห่อ ห่อใส่เพนไปยากกับเพิ่นจ้ะ
มื้อนี้มื้อวานนี่เตรียมมื้อนี้ห่อ
<laughs>
เมื่อมือยังคำบ่ได้
เมื่อวานนี่เตรียมมือนี่ห่อจ้ะ ตำลายเมื่อวานในอีแม่ป่าแล้วปวดแขน เขาจะไม่ได้เอาหมวกกันน็อกมาต่ำสิ มันป่ง
มันใส่ต่ำโลด
ป่งใช้ตาข่อย
นั่นล่ะหูหนวกแล้วก็มันตาบอดพร้อม
<laughs> ไปจังหันมาแล้วอยู่ที่แม่ป่าแล้วสิมาอันนี้จ้ะ ไม่ต้องถามเด้อว่าอีแม่ป่าคือป๊บไปจังหันกับข่อย แล้วไปบ่ได้
ผู้เฮ็ดก็ค้างอยู่
ไปบ่ได้ซ้ำแล้วแต่งให้ข่อยหมดทุกอย่างทุกแนวนะพี่น้องข่อยแต่งตะโตไป พอลูกหนึ่งเขา ลูกหนึ่งเขาแล้วข่อยก็มา เอาเนื้อกิน แล้วแต่งไว้ข่อยหมดทุกอย่างทุกแนวเลย
มันหนึ่งก็สร้างหัวมันแล้วเนาะมันว่าอย่าไปน้ำเพิ่นเลย
ข่อยอัน
ให้มันนอนฟังอยู่หั่นเป็นหยัง
ข่อยสองรอบเมื่อเช้าเนี่ย อ่ะ
อันนี้ห่อข้าวใหญ่เนี่ยห่อกับปลา
อืม ห่อเขาใหญ่จ้ะ ห่อเขาใหญ่อันนี้ห่อเข่า
ห่อข้าวใหญ่อันนี้ห่อกับปิ้งปลา
เออ ผลห่อเขาใหญ่จนว่าไปตองสิบ่ได้จ้ะ เอาเชือกให้เอาหยางผูก
ปอเอามาไว้แล้วบ่
เออ
กินยากน้ำข้นดอก
เอาผือจ้ะ อันนี้ห่อเขาน้อยเตี้ย
เอาไหล อืมอันนี้ห่อข้าวน้อย
ห่อเขาน้อย ห่อเขาน้อยเขาใหญ่
ตองมันบ่มันซืนขึ้น มันเลยแตกเนี่ย
อันนี้เครื่องข้าวสากจ้ะอันนี้ห่อข้าวน้อยข้าวใหญ่ให้เพิ่น
มาปิ้งปลา
ปิ้งปลา จ้ะ ปิ้งปลาขาวแต่ได้ป้า
อืม
ปลาขาวไทยติปลาขาวอีไทย
อีไทยแม่ไข่ปุ่นละ
สองห่อจ้ะสองโต ฝนมันตก
อีกไว้ตั้งแต่ ที่ใดผมก็ บ่เหี่ยวให้
น้อยก็ได้กินพี่น้องอันน่ะห่อข้าวใหญ่ใส่ปิ้งปลาแล้วจ้ะ ใส่ปิ้งปลา
มันบ่น้อยดอกตอกมันบ่เหี่ยวมันเลยแตก
เด้อ แม่ป้าห่อข้าวใหญ่ ห่อข้าวน้อยก็สิมีข้าวกับแก้วจ้า อันนี้ห่อข้าวน้อยจ้ามีแก้วบัดนะจ้า แก้วกับปิ้งปลาแก้วกับอันข้าวจ้าห่อข้าวน้อยนี่จ้าเนี่ย อันนี้คือห่อข้าวน้อย ห่อข้าวน้อยใส่แก้วจ้า ห่อข้าวใหญ่ใส่ปลา นี่แม่ป่าเราเฮ็ดแบบอีแม่ก็เฮ็ดทั้งสี่เลยเนาะแม่ป่า
มันก็เฮ็ดมาจากตัวอย่างอีแม่นล่ะเพิ่นพาเฮ็ดไว้จั่งใดก็เฮ็ดจั่งซั้นล่ะ
เออ เออ
นำแนวเพิ่นซั่นตั่วเพิ่นเฮ็ดไว้
อืม
บ่ถิ่มฮีตถิ่มของเพิ่นล่ะเนาะ
ห่อข้าวน้อยใส่แก้วจ้ะ
ห่อข้าวใหญ่มันได้มัดหลายอันตองมันแตกตองมันสด
อืม ห่อข้าวน้อย
ห่อข้าวน้อยมัดอันเดียวก็พอเอาเอาไปวางทั้งคุณ
ฮะ
เอาไปวางไว้พุ่น
ได้แล้วจ้าห่อข้าวน้อยข้าวใหญ่